ช่วงนี้คือร้อนมากแดดแรงมากคือจิ๊บใช้กันแดดตัวเนี้ยมาตลอดใช้มานานมาก ไม่ว่าจิ๊บจะตากแดดตากลมตากไปทะเลหรือว่าไปวิ่งไปอะไรก็ตามนะคะ หน้าจิ๊บไม่มีฝ้าเลย กันได้ทั้งรังสี UVA UVB นะคะกันแดดนะคะที่มีคุณภาพเนี่ยดีที่สุดคือมันจะทำให้เราผิวเราไม่เหี่ยวไว2ก็คือว่าเราจะไม่มีกระฝ้าจุดด่างดำบางคนเนี่ยอายุ 20 ต้นๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าก็ยังไม่เห็นมีกระเลยจิ๊บมีนะคะ มีเพื่อนที่แบบบอกว่าไม่ชอบทากันแดดเลย แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าหน้าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอมันขึ้นเลข 3 ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นชัดแล้วว่าผิวของเราเนี่ยมันเริ่มมีกระฝ้าขึ้นมา บางทีกระฝ้าจุดด่างดำอะค่ะ มันอยู่ใต้ผิว อย่างจิ๊บเปิดเมดิลีน Skin Center ค่ะ ที่ให้มานวดหน้าได้ก็จะมีเครื่องตรวจสภาพผิวหน้า เวลาใครมาตรวจสภาพผิวหน้าที่นี่นะคะ ก็ไม่รอดสักรายนะคะ มีกระรออยู่ใต้ผิว มีฝ้ารออยู่ใต้ผิวหมด คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือลดการระคายเคืองผิวระหว่างวัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าการทาครีมกันแดดระหว่างวันเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบคันผิวไม่สบายผิว แต่ตัวนี้จะไม่เกิดขึ้น เนื้อนะคะ จะบางเบามาก แล้วก็ไม่มีสีเป็นส่วนผสม ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะ อย่างจิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายสุดๆ แค่แบบเดินออกไปวันไหนฝุ่นเยอะผิวก็เป็นผื่นแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ คุณผู้ชายก็คือใช้ได้ แต่ตัวเนี้ยคือไม่ได้ก็คือในเรื่องของกันน้ำแบบลงไปเล่นน้ำทะเลอย่างเงี้ยไม่ได้แบบกันเหงื่อได้นะคะ แล้วก็ติดทนนาน แล้วก็เป็น broad spectrum นะคะ คือทาแล้วออกแดดได้ทันทีค่ะ เป็นกันแดดแบบไฮบริดมีทั้ง chemical และ physical ค่ะ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวมีความจำเป็นกับผิวนะคะจำเป็นต้องใช้ทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ อยู่กับเมดิลีนมานานมากดีทุกอย่างกันแดดเนื้อดีมากนุ่มฟูเกลี่ยง่าย ใช่ค่ะ คือจิ๊บเป็นคนที่ด้วยความที่เราให้ความสำคัญกับครีมกันแดดมากมากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำครีมกันแดดเราจะเอามาทดลองทาแม้กระทั่งเวลาที่เราบีบ2ข้อนิ้วอะค่ะทาลงบนหน้าว่า feeling มันต้องไม่เหนอะหนะไม่เหนียว เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนทากันแดดในปริมาณที่ถูกต้องด้วยนะคะ